อีกอะไอ้ติดมันก็ไม่เอา
เรานี่
ต้องสองสามตา
เรานี่อยู่ในช่วงกำลังไอ้นี่เลย
แต่กล่องทองแดงเมื่อวานเปิดได้ของคนดีอะ ได้ skin snipe อะ
กินอะไรนะ
snipe ลายมังกรอะ
ที่ยาก
ของผมอยู่ขวาของพี่อยู่ซ้ายป่ะไปทางไหน
เจออะไรเนี่ยเจอโปร อามาตะ โอเค
ผมว่าไม่ได้เป็นที่นี่หรอก
ยิงไม่ตาย
เนี่ยทีเนี้ยแม็ก snipe มาทำที่อะไรไม่มี snipe
ผมจะไปกับพี่ไหม
ไปไปไปไหนก่อนนะซ้ายหรือขวาก่อน
พี่เอาพี่ไปเองก็ได้
ไม่ใช่ก็ไปด้วยกันผมไม่มีปืน
ผมก็ไปขวาพี่ไปซ้าย
เหี้ยแต่สรุปตาย
โปรมาต้าเฮียอะไรมึงยังไม่ได้ยิงสักนัด
ก็เห็นเห็นปะล่ะที่ว่าลูกกระสุนไม่ลั่นออกไปเลยอ่ะ ก็ยังดูอยู่ทำไมกระสุนไม่ลั่นวะโปเหี้ย และดูดูเป้ามันดีๆเป็นเป้าจุดเห็นปะ
อืม
เหมือนมันอะบั๊ก
มันไม่ใช่โปรมาต้ามันกวน
มากกว่า
ผม
ตีน
ฮะ
มันไม่ยิง
ช่วย ผมช่วยพี่ด้วย
มันมันไม่ยิงเอง
ทำไมวะพี่
พี่โดนแล้ว
ก็พี่บอกพี่ไปคนเดียวได้ไม่ใช่
ไม่มันไม่ใช่โปรหรอกไอ้เหี้ยนี่มันไม่ยอมยิง
เออ
มันกวนตีนมันเห็นมันใกล้อะมันยกย่อย่อล่อเข้าอะก็ยิงไม่โดนอะ เนี่ย โพสโดยข้าวมันไก่อะ
พี่เห็นไอ้ดอกผูกขวาผมไหมหายไปแล้ว
ผมต้องมาช่วยพี่แล้วล่ะ
ทำไมวะกี่ตัว
จริงๆพี่จะตายแล้วเนี่ยจริงๆสองตัว
ทำไมอะ ตรงไหนอะ อยู่ไหน
อยู่ในบ้านผม
บ้านไหน
ในบ้านพี่เนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว หน้าผม แป๊บนึง
อยู่ไหนตัวอ่ะ
หอมไอสัตว์บอกเลย เก็บไอ้ดอกมายังวะ
เก็บมาแล้วไปสั้นทอง
ใคร ป่วยมาก
เฮ้ยสนะ อื้อหือ
ไวกว่า ว่าอยู่ตูดอะไรวะ
กูยังไม่ได้พูดว่าสไนอะ พูดยังไม่ทันขาดคำ
ให้ผมเล่นแหละดีแล้ว พี่เล่นแม่งยิงไม่เห็นโดนเลย ตายวิ่ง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 
มันกวนตีนใช่โปรที่ไหนอ่ะ
อืม
มันมันไม่ยิงมันเนี่ยมันใกล้มันยกย่อย้อล่อเข้า ยิงไม่โดนเลย มันไม่เจอคนเล่นอย่างนี้กับอุ้มบ้างวะ เยกย่อรอบกับอุ้มแบบเนี้ย
กูนี่จะยิงให้หัวแกล้งมันไก่นะกูจะยิงให้หัวทิ่มเลยสัตว์
แค่มั่นใจ
ตัวเก็บ airdrop ขวาผมไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
อ้าวมีคนเก็บไปแล้ว
โอ้โหเก็บก่อน จะมาช่วยพี่อีก โดนยิงกันแล้วมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาปืนก่อนหาปืน
แหมเอาปืนยา ยาใหญ่อะไปเริ่มเลยนะฮัลโหลเอาปืน
มีคนเก็บ airdrop โฟมไปใช่ไหมโอ้ยอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะสองคนนั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะข้างล่างน่ะเก็บเล่นดิ
ไหนวะ
อย่าเพิ่งยิงนะ snipe อะรู้ว่ามี
เห็นแล้วสัตว์
snipe อะอย่าเพิ่งยิง
หางหักดิสัตว์
เหี้ย
เก็บที่อะไร
เฮ้ยพี่ขอขอปืนบ้างนะ ไหนวะมันตายตรงไหนวะ
User joined your channel.
นั่นแหละมันจะมีพยาบาลอยู่
ฮัลโหลสวัสดีครับเล่นทีมได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
มันเล่นไม่ได้ครับ
โอเคครับ
User left your channel.
ถ้าเล่นได้ผมก็ไปเล่นกันแล้วครับ
โฟมมันตายตรงไหน
พี่ตามมาสิโอ้โหยังไม่ถึงเลย
อ้าว ไหนวะ
วิ่งตรงเลยครับวิ่งตรงเลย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 
ไหนวะ
อ้าวเฮียของหาย แถวนี้แหละ
เลยแล้วเปล่า
นี่นี่นี่ตรงนี้ตามผมมาเนี่ย
เอาเจอแล้วเจอแล้ว
คนตีนเนี่ย
ว้าว
เป็นชอบเป็นไก่ทำอย่างนี้ก็เท่าไหร่วะ
เอ็ม เอส สี่ เล่นป่ะฮัลโหล ปืนเหี้ยอะไร เอ็ม เอส สี่
ตัวเก็บ airdrop ผมไปแล้วแน่เลย
อืม เมื่อกี้มาแชร์อะไรกันอยู่ไม่รู้ผมเลยยิงเลย
อ๋อว่าที่ทำไมยิงได้ แชร์ของแชร์ของ
แชร์ของกันอีกตัวหนึ่งกำลังจะมันไม่มียาไงอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งมันวางยาเลยอ่ะ ผมยิงหลังหักเลย โอ้จะขึ้นเมืองทหารจริงๆเหรอ
เมื่อกี้มันมีเสียงปืนอยู่ข้างบน
ขึ้นเมืองทหารเนี่ย
ไม่ได้เข้าหรอกไม่ได้เข้าหรอกก็ฉีกขึ้นไป
โอเคโอเคโอเค
ไอปีนี้ เฮ้ยมันยังไม่ถึงสองร้อยกันวะ
ซีรีส์อยู่ที่อะไร
ฮะ
ซีรีส์ทำไมนะ
ถ้วยทองไงมันยังไม่ถึงสองร้อยเลย
อ๋อ
ฮัลโหลพี่บีบไปจบที่เดิมอีกวะ
ฮะ เฮ้ยไม่จบไม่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 ใช่ไม่ที่เดิมก็มันดิชอบเลย
เออ คราวนี้เราอยู่รอบนอก เราไม่ได้ไปแคมป์เหมือนตะกี้อะไปแคมป์โรงหนังก็ได้มั้งพูดถึง
อืม
คลิกซ้ายดิพี่
อันนี้ตัวละครจะโพสต์มาเป็นเรื่อยๆเลย
อืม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 ทำไมคนเล่นวูฟเยอะ
อืมก็มันแรงอ่ะ
แรงที่สุดแล้วใช่ไหม
อืม damage สามสามแล้วอ่ะ
แล้ววูฟทองอ่ะ
คุ้มทองสามสี่
อืม ทุกอย่างบวกหนึ่งใช่ไหม
อืม
แต่มันจะของเหมือนมันเหมือนไม่ต่างนะแต่ต่างกันเยอะมากเลยนะวูบหลอกวูบทองนิ่งที่ไหนนิ่งกว่าเยอะอ่ะ
ยิงนิ่ง มันยิงระยะไกลได้ไงวูฟทอง
อืมแล้วกระสุนมันไวมากอ่ะ
อืม
คือยิงนี่แทบแทบจะลั่นลั่นปุ๊บโดนปั๊บอ่ะ
โหลคนหลังผมว่ะพี่
อ้าว พี่วิ่งมาแล้ว
อยู่บนเนินหินว่ะพี่เดี๋ยวผมเคลียร์เองวิ่งเลยมันต้องวิ่งตามมา
ใครยิงอ่ะ
ผมยิงมันอยู่บนเขาด้วยเดี๋ยวมันต้องวิ่งมาผมจะวิ่งไปหาพี่
นายกดกดยูโรไปกดอะไร
ยุโรป
อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันได้ที่แหละ
โอเค
ใครอ่ะ
รอมาได้
เล่นกับใครอ่ะ
ไม่รู้ ที่ ทีเอส
อ้าว อ๋อโอเค อ๋ออีกทีลุงลุงอันนั้นผมไม่ได้สนุนกับสไนเพียบเลยวะ
เออมาให้ผมดิผมขอเปลี่ยนปืนก่อนปืนกลหาปืนกลดีๆพี่เจอวูฟบ้างปะ
ไม่เจอเลย แต่อย่างว่าแหละไอ้ปืนที่มันไม่ต่างอะแม่งต่างนะ
อืมอย่าง เอ ซี เอ็กซ์ ผมว่าที่ว่ามันดีดอ่ะ
เออ ขนาด เออ ใช่ เอ ที เอ็กซ์ ตลอดอะมันคนละเรื่องกันเลยนะ
เออโหลเนี่ยมันมาจากทางนั้นหรอทิ้งกระสุนทนายหน่อย
อยู่ได้ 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 อยู่ไป
ขึ้นไปดูข้างบน เหมือนมันจะวิ่งตามผมลงมา แล้วก็หายไปไหนเลยไม่รู้ เสร็จแล้ว
วิ่งตามมาใช่ไหม
เออ ดาว กลัววะ
โฟมทางขวามีตัว
ทำไม
นั่นน่ะในเมืองกำลังวิ่งลงจากบ้านแดงอยู่ตรงต้นไม้ เห็นยัง
เห็นละเห็นละ พี่ไม่เอาต่อวะ เอาแล้วแหละ
พี่ขอไปเก็บของไอ้นี่นะ
อ่าลองดูด้วยเผื่อมี เพราะที่ผมยิง ตอนแรก มันไม่ใช่ชื่อนะ หลังเมืองนู้นยิงอะ
มีแม็กซ์ไนด้วย
มีปะ
มีมี มีอีกแปดนัด แต่ไม่มีมีเดียม
โอเคพี่จะเอาปะล่ะมีเดียมอะ
เอาดิ แม็กซ์ไนเอาไป เฮ้ย กูยังไม่ได้ยิงใครเลย ลาก เอ ที เอ็กซ์ มาจากเมืองเกิด แม่งกระบอกแม่งก็ยาวเผลอๆเท่ากับสไนแล้ว
พอๆกันแหละ
<laughs>
ไหนลองมาวัดดูเออเก็บทิ้งอะไรเนี่ย
ทิ้งไปแล้ว แต่ยังดียังมีใบสั้นทองช่วยชีวิตไว้
อืมตั้งแต่เมืองนั้น ลายดอก ใส่เอคอกอยู่นะ ยิงไกลมากก็ใช้สไน
แล้วโฟมยิงขวาปะ
User left your channel.
ฮะ
ไปยิงขวาปะ
ป้าแดงอะนะ
เออนอกไปยังอ่ะ
ไม่รู้มันก็อยู่ตรงบังเกอร์ไม่รู้วิ่งออกมายัง
แต่ไม่รู้เมื่อกี้พี่เห็นมันยิงกับใคร
เออมันยิงใครอยู่ไม่รู้แต่มันน่าจะวิ่งออกมาแล้วมั้ง ไม่น่าจบอ๋อจบตัววายตรงถนนอะ น่าจะใช่นะ น่าจะตายอยู่แล้วคุย อยู่ในบ้านแดงแล้วมั้ง ว่าน่าจะอยู่ในบ้านแดง
อืม ก็มีคนวิ่งมาทางน้ำตัวนึง
ตรงไหนพี่
ชื่อสปาร์คไลท์
อยู่ช่วงไหนอะ
เนี่ยกำลังวิ่งมาแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่
โอ้โหหลุดวิ่งพอดีสัตว์เอ้ยอุตส่าห์ยิงดักหน้าไว้อีกนัดนึง พี่ยิงตรงไหนของพี่วะ ไปแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยโหลขวามือมีระเบิด เอาเลย
โอ้โหกระตุกด้วยเฮีย
ฮัลโหลขวามือมีเสียงระเบิดไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้เนี้ย
ได้ยินปะไปเถอะ
เออ
เฮ้ยนั่นนะผม
ดูก่อนดิ ไป
เฮ้ยผมอีกตัว
ตรงไหน ปาระเบิด
ได้ตัวมันก็ใหญ่แตกยัง
ยัง
พี่ไปดูพี่ไปแวะดูบ้านแดงแป๊บ ยิงโคบไปด้วยนะ เดี๋ยวแม่งมาหลังแตก เดี๋ยวไม่น่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง
มันวิ่งถอยไปยังวะ มันมาแล้วแน่เลย
อ๋อ
ข้างผมใต้ตีนผม หลังผมแล้ว ไม่รู้แล้ว
พี่ไปไหน
หน้าผม แตก
โฟมแล้วตัวมันก็ใหญ่อะ
นี่แหละมะตรงมันก็ใหญ่ไม่รู้อ่ะ วิ่งก่อนกู
ก็ใหญ่ที่ยิงที่แรกไง
ก็ก็ไม่เห็นแล้วไง
เมื่อกี้ชุดไก่หรือว่าชุดอะไร
ชุดไก่
อ๋อ
ตัวนี้แหละ ด้วยตัวนี้แหละ นึกว่ามีท่านหลอก ที่ไหนได้ ท่านหมอนี่เอง
เอาอย่าง ปล่อยให้งูรอดไปตัว
ก็โหโดนไอ้เหี้ยนี่ชาร์จจะเอายังไงล่ะพี่ ตรงหินฝั่งนู้นเห็นปะ
ข้างล่างแม่งก็มีแต่ป่า
อย่าวิ่งขวางกระสุนทำไมล่ะพี่ เห็นไหมเนี่ยหินข้างหน้าตรงนู้นน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนคนอื่นเคาะอยู่ ตายแล้วหรือเปล่าวะ
ต้นไม้
เออ ตัวนึง สวย เอามาเกอร์แล้วอีกตัวนึง ตายหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนั่นลุยหลังต้นไม้เลย
ตัวล่างอยู่หลังต้นไม้อยู่หลังบังเกอร์มั้ง
ต้นไม้บังวะ
ทางในเมืองวิ่งออกมานะขวามือ วางพี่
ซัดกันนัวเลย
พี่วิ่งเข้ามา ตรงหินขาวใต้หนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
ในบ้านแดงจะยิงผมเห็น
อืมอืมอืม ในบ้านแดงมีใช่ไหม
อืม ทางซ้ายก็น่าจะมีตัว มองไม่เห็นเลยวะ
อืม
ทางซ้ายมาตัว
สองตัวแล้วจะได้
พี่มองไม่เห็นเว้ย
เนี่ยโดดอยู่หน้าผมเนี่ย
ไหนวะ
ตัว ไม้ใหญ่มั้ง สวย เต็บนั่งเหรอไอ้สัตว์ ตัวนึงอยู่ไหน
ไม่รู้ แป๊บรอดูก่อนดิ ไอ้เหี้ยตั้งบังเกอร์สองอันอีกแล้วไอ้ห่า
อืม
เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหล
พี่
อืม
ตายป่ะพี่อ่ะ
ไม่ตายดิ
เฮียดีนะเห็นก่อนนะข้างหลังพี่
ใช่มันปาระเบิดมาหาพี่ด้วย
เออ สิบเอ็ดตัวครับ ตอนนายยิงก็เยอะอยู่